เขา crazy ลำโพงอยู่แล้วนะคะ
คือที่ฟังเพลงทั้งวันทุกคนคือตั้งแต่
ตื่นเช้ากลางวันเย็นอาบน้ำ
ทุกตอนทุกตอน
ล้างจานออกกำลังกาย
เขาทำมาจากวัสดุรีไซเคิลเกือบทั้งหมดเลย
ใช่แล้วเราสามารถเชื่อมต่อขอโทษนะเราสามารถเชื่อมต่อลำโพง2ตัวนี้เข้าด้วยกันได้มีเพื่อนนะครับก็ซื้อกันคนละเครื่อง
คนละตัว
แล้วเวลามันน้ำหนักสำหรับจีคือไม่ได้หนักมากเราสามารถถือได้เพราะกระเป๋าเดินทางเราหนักกว่าอีกเวลาเราไปเที่ยว
<laughs> คือนับชอบมากๆเพราะว่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราสองคนมีลำโพงมารีวิวค่ะเป็นของ
สวัสดีครับทุกคน ใช่แล้ว
Harman Kardon นะคะ
ครับ
ตรงนี้ข้างหน้าเราจะมีทั้งหมด3รุ่นซึ่งเราได้ทดลองใช้ทั้งหมดแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละรุ่นมีฟีเจอร์อะไรยังไงแตกต่างราคาอะไรยังไงบ้างแต่ต้องบอกก่อนว่าคือนับชอบมากๆเพราะว่าเขาทำมาจากวัสดุรีไซเคิลเกือบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะกล่องด้วยนะนอกจากตัวนี้กล่องของเขาแล้วก็
อืม ครับผม ใช่แล้ว อืม หมึกที่พิมพ์บนกล่องก็เป็นหมึก
ซอยอิง
เป็น soy ink คือหมึกถั่วเหลืองนะครับใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างซึ่งจีเขาชอบฟังเพลงมากๆอยู่แล้วเขา crazy ลำโพงอยู่แล้วนะคะ
ชีเป็น big fan <laughs> คือที่ฟังเพลงทั้งวันทุกคนคือตั้งแต่
ตื่นเช้ากลางวันเย็นอาบน้ำ
ทุกตอนทุกตอน
ล้างจานออกกำลังกายคือฟังจนน้ำรำคาญอะ
ทุกตอนจริงๆคือเขาแบบเปิดเพลงแบบตลอดทั้งวันจริงๆโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรุ่นเล็กรุ่นพกพารุ่นที่นับรู้สึกว่าโหน่ารักมากเลยมินิมอลมากเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มจากลูน่ากันค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ครับผม รุ่นแรกนะครับทุกคนเป็น Harman Kardon Luna ซึ่งมีให้เลือก
แค่ชื่อก็น่ารักแล้ว
ใช่ซึ่งมีให้เลือก2สีมีความมินิมอลนะก็คือเป็นสีเทา
แล้วก็สีดำนะคะตัวนี้คือพกพาง่ายมากๆน้ำหนักเบาสามารถใส่กระเป๋าผ้าแล้วก็พกไปวางข้างสระว่ายน้ำเก๋ๆได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ที่บอกไปว่าชอบมากๆตรงที่วัสดุเขานะคะทำมาจากรีไซเคิลเกือบทั้งหมดเลยอย่างแรกเลยตัวผ้าข้างนอกนะคะเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์
กับสีดำนะครับใช่ อืม อืม ใช่แล้ว
100% โพลีเอสเตอร์ถ้าใครยังไม่รู้จักเขาถ้าเรียกง่ายๆเลยคือเป็นเส้นใยที่ผลิตมาจากพลาสติกอันนี้
ครับ
100% เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้อลูมิเนียม 50% เป็นรีไซเคิล 85% สำหรับพลาสติกที่เป็นรีไซเคิลค่ะ
ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นระบบ two way system แล้วก็สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้พร้อมกัน2 เครื่อง
อุ๊ยอันนี้นับชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราต่อพร้อมกัน2เครื่องใช่ไหมแล้วสมมติว่าจิแบบฟังเพลงอยู่แล้วนับรู้สึกว่าเฮ้ยนับอยากไป
อืม
next song ที่แบบมีอยู่ในใจแล้วอ่ะนับก็เลือกได้เลยคือเปลี่ยนเพลงเองได้เลยสลับกันเปลี่ยนได้ใช
ใช่ก็คือ สลับกันเปิดสลับกันเปิดและที่เจ๋งกว่านั้นคือเราสามารถเชื่อมต่อขอโทษนะเราสามารถเชื่อมต่อลำโพง2ตัวนี้เข้าด้วยกันได้เพื่อฟังเสียงแบบ
่
stereo sound นะครับเดี๋ยวลองทำให้ดู
ไม่ยากไม่ยากทุกคน นี่
โอเค
เปิดเครื่องเรียบร้อยนะคะ
ครับคราวนี้เรากดไปที่ปุ่มบลูทูธค้างไว้ 5 วินาที เพื่อที่จะเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน
2 3 4 5 ไหน
โอเค จะมีไฟสีเขียวขึ้น ถ้าเครื่องไหนกระพริบ 5 ครั้งแปลว่าจะเป็นลำโพงตัวฝั่งซ้าย ส่วนถ้าตัวไหนเป็น
ค่ะ
1 ครั้งก็คือจะเป็นตัวฝั่งขวาใช่แล้ว แล้วก็สามารถสลับกันง่ายๆนะทุกคน สมมุติว่าเราอยากให้อีกตัวหนึ่งไปเป็นสลับฝั่งกัน แค่กดปุ่มบลูทูธ2ครั้ง ตึ๊ดๆเขาก็สลับฝั่งกัน สะดวกมากนะอันนี้ แล้วจิรู้สึกว่าการฟังแบบสเตอริโอบางทีมันได้ feeling ของแบบเสียง ได้ vibe ได้ความอินมากกว่า และยิ่งถ้าเราอยู่ในพื้นที่กว้างๆหรือเราไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ย ถ้ามี2ตัวอย่างเงี้ย วางไว้ก็จะได้เสียงที่คมชัดขึ้นแล้วก็ดีขึ้น
ซึ่งอันนี้นะคะเขากันน้ำกันฝุ่นด้วยนะคะทุกคนในระดับ IP67 ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่า IP67 คืออะไรนะก็เลยไป search หาข้อมูลนะคะเขามี
ไป search มาไป search
IP หลายอันมากมีตั้งแต่ IP แบบ 65 66 67 68 69 ว่าไปตัวเลขข้างหน้าเนี่ย0ถึง6คือของแข็ง
อืม
ข้างหลัง0ถึง9คือของเหลวระดับความกันนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้ IP67 หมายถึงสามารถอยู่ในน้ำได้ไม่เกิน 1 เมตรในระยะเวลา
อืม
30 นาทีค่ะทุกคนก็เหมือนกับว่าถ้าพูดง่ายๆแล้วเราคิดว่าเขาน่าจะทำมาเพื่อแบบวางข้างสระว่ายน้ำแล้วเผลอแบบหล่นลงไปอุ้ยเก็บขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออคือไม่มีใครเขาโยนลงไปจูบนะ <laughs> ถือว่าอันนี้คือไม่ใช่ความตั้งใจของแบรนด์นะครับก็คืออย่างที่บอกไปด้วยความที่มันเป็นพกพา
อืม
และเราสามารถพาไปเที่ยว
อืม
<laughs> พาไปเที่ยวด้วยได้เราจะวางบนเรือเราจะอะไรเงี้ยบางทีน้ำกระเด็นหรือว่า
เออ เออ
บังเอิญน้ำหกใส่มันก็จะ
กันน้ำกันฝุ่น
ปลอดภัยปลอดภัย
สำหรับตัวลูน่านี้นะคะทุกคนก็จะสามารถเล่นเพลงได้อย่างต่อเนื่องถึง 12 ชั่วโมงเลย แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับระดับเสียงที่เราปรับด้วยเนาะแต่ว่าใช้เวลาชาร์จให้เต็มเนี่ยแค่
อืม อ่ะครับ
2 ชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ
ใช่แล้ว
มาในราคา 6,990 บาท นี่
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงจริงกัน
สามารถพกพาได้ง่าย โอเค ฟังเสียงจริงกันค่ะ
อันนี้เป็นสเตอริโอ
I got what you want. Give me all of your love, 'cause it's burning hot. It's what you do to me, babe, I can guarantee. Honey, honey, I got what you need. Yeah. Oh, put your love on hold. I can't take it anymore. Oh, put your love.
มาค่ะสำหรับตัวที่ 2 ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นนะคะ
ครับผม
แต่ว่ามี 2 สีเหมือนเดิม มีความมินิมอลเหมือนเดิมสีเทากับสีดำนะคะ ชื่อรุ่นว่า
Harman Kardon Go Play 3 ครับผม
ซึ่งตัวเนี้ยจะมาในทรงเหมือนเป็นกระเป๋าหิ้วแบบนี้นะคะ
อ่ะ หิวหิว
นี่ยังคงทำจากวัสดุรีไซเคิลเกือบทั้งหมดเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ตัวนี้โพลีเอสเตอร์ที่เป็นผ้า 100% เหมือนเดิมค่ะสำหรับอลูมิเนียม 90% แล้วก็พลาสติก 85% นะคะตัวนี้เขาได้
ใช่แล้ว รางวัลปีที่แล้วด้วยก็คือเป็น Red Dot Winner Award นะครับ 2023 ด้วย แล้วก็สิ่งที่แตกต่างไปจากตัว Luna ก็คือ
ความใหญ่
ความใหญ่ก่อน ไม่ได้แตกต่างเดียว ความใหญ่ก่อน sizing ที่ต่างกัน แล้วก็แผงด้านบนนะครับ จะเป็นแผงแบบ touch screen แล้วก็มาพร้อมกับกระจกนิรภัยด้วย
ซึ่งถ้าใครสังเกตนะคะ จะเห็นว่ามีปุ่มกดรับโทรศัพท์ตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วเป็นปุ่มมือถือ
คือตัวนี้สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ถ้าเราเชื่อมบลูทูธอยู่ แล้วสมมติว่ามือถืออยู่ตรงนู้น แล้วมีคนโทรเข้าเราสามารถกดปุ่มนี้
อืม
แล้วก็คุยผ่านตัวไมค์ของลำโพงนี้ได้เลยนะคะ
รู้แล้ว
อันนี้ว้าวมากๆ
ใช่แล้ว
ส่วนปุ่มนี้นะคะ นอกจากจะรับโทรศัพท์แล้วเขายังเป็นปุ่มที่ควบคุมการเล่นเพลงด้วย
ครับ
ก็คือถ้ากด
อืม
1 ครั้งจะเป็นการเล่นหรือว่าหยุดเพลง กด 2 ครั้งคือการไป next song กด 3 ครั้งคือไปเพลงก่อนหน้า previous song
ใช่แล้วก็คือเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่แตกต่างจาก Luna ส่วนตัวระบบเสียงของ Harman Kardon Go Play 3 ตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบเสียงแบบ 3 ทาง แล้วก็มีซับวูฟเฟอร์ในตัวด้วย
ก็คือเสียงเบสจะแน่นๆขึ้นนะคะ
ใช่แล้วส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีที่เสียบ AUX มีตัวเสียบชาร์จแบบ AC แล้วก็ที่สำคัญมากๆที่ชอบมากๆ คือเป็นที่ชาร์จแบตมือถือเลย เรียกงี้เลยเรียกงี้เลยแล้วกัน เพราะว่ามันจะมี
สามารถชาร์จได้ เลย
USB Type C ที่สามารถชาร์จออกมาแล้วก็ชาร์จกับตัวโทรศัพท์เราได้เลย
ใช่ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาก็มีตัวที่ชาร์จแบตเนอะ แต่ว่าเขาสามารถถอดได้เพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ในตัว การชาร์จแบตเนี่ยก็ใช้เวลาแค่ 3 ชั่วโมงในการชาร์จเต็ม
ใช่แล้ว
แล้วก็ใช้
ใช้งาน
งานต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมง
ใช่แล้วก็อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะก็คือขึ้นอยู่กับเสียงระดับเสียงที่เราเปิดหรือว่าคอนเทนต์ที่เราเล่นนั่นเอง
แล้วก็สุดท้ายทุกคนที่นับชอบมากๆในตัวนี้นะคะ คือเขามีระบบ Auto Self Tuning นะคะก็คือเราสามารถนำเจ้าลำโพงตัวเนี้ยไปวางตรงไหนก็ได้
ครับ
เขาจะปรับอัตโนมัติเอง เพื่อให้เสียงที่ดีที่สุดในสภาพห้องนั้นๆเลยทุกคน อันนี้คือแบบดีมากเลยอะ
ใช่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 คือแล้วแต่ที่เราวางแล้วก็
ใช่
work มากๆครับ
แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเหมือนตัว Luna เลย ก็คือสามารถเชื่อมต่อเป็น ฟังแบบ Stereo Sound ได้ใช้วิธีเดิมเหมือนกันหมดเลยนะคะ
อ๋อ ก็คือโดยวิธีเดียวกัน
ก็คือกดตรงบลูทูธ 5 วิ ไฟสีเขียวก็จะขึ้นทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยค่ะ สำหรับตัวนี้มาในราคา 14,900 นะคะนี่ 2 ตัว
ครับผม คืออยากบอกว่ามันไม่เชิงพกพาแต่ว่าน้ำหนักเขาอะอยู่ประมาณ 4.7 กิโลดังนั้นอะการถือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นไปได้นะ
ตัวนี้เราชอบสีเทาทุกคน
ฉันรู้สึกมันมีความมินิมอลแล้วมันก็
ใช่ อ๋อ ลืมบอก
ว่า
ว่าสิ่งที่นับชอบอ่ะ คือ branding ของเขาทุกคนคือทุกตัว
ตัวโลโก้
ใช่ตัวโลโก้เขาจะมีความแบบ text minimal มาก แล้วนับรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบว่าตะโกนมากจนเกินไป
เรียบ
มันทำให้ mood and tone ของตัวเครื่องมันดูมินิมอลไปหมดเลยนะคะ
ๆ
สำหรับตัว Go Play 3 จะ3 อีกแล้ว
ที่มองว่า <laughs> คือที่มองว่าแต่งบ้านก็คือน่ารัก
ใช่
วางไว้มุมไหนก็จะดูน่ารักนะครับ
ยกง่ายด้วยอ่ะ
แล้วก็ไปลองฟังเสียงจริงกัน
Pretty baby, you gon' be the death of me. So evil and you know you are.
I can't take it anymore.
Oh, I'm here now. Trust me and you will see. Oh.
แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราจะรีวิวกันวันนี้นะครับก็คือ Harman Kardon Aura Studio 4
Aura Studio 4
ซึ่งเป็นตัวที่จีชอบที่สุด
ตัวที่นับชอบเหมือนกันนะมองว่าตัวเนี้ยเก๋มากเลยทุกคนในเชิงของลำโพงนะ เพราะมันเหมือนแบบมันเหมือน decoration เลยอะชิ้นหนึ่งเลยเออเป็น home decor ไปด้วยนะคะ
เป็นเหมือน home decor ไปด้วย
ซึ่งตัวเนี้ยเขาได้รางวัลมาเยอะมากๆเลยนะคะ ที่เขาทำมาเนี่ยด้านในอะเขาตั้งใจทำมาเป็นรูปแบบ diamond นะคะ
เป็นดีไซน์แบบ
ซึ่ง
diamond
ตัวนี้มี lighting effect ด้วยทุกคน lighting effect เนี้ยก็เลือกได้ด้วย เลือกได้หลายสีด้วยนะคะ
ซึ่งปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยน mood ได้ทั้งหมด 5 mood นะครับ ซึ่ง 1 ก็คือ Polar Light Galaxy Fireplace Rainy Night แล้วก็ Cloud ซึ่งส่วนตัวจีชอบ Fireplace มากๆ
คือจะให้ความ cozy มากทุกคน ซึ่งไฟตรงนี้นะคะ เขาขยับตามเสียงเพลงด้วย
ใช่ คือจีรู้สึกส่วนตัวจีชอบมากๆ
อืม
เพราะว่าเรียกว่าถ้าเป็นลำโพงตัวอื่นๆ แล้วกันที่มันไม่ได้มีแสงไฟพวกนี้คือเราก็จะใช้ประสาทสัมผัสเดียวคือหู
อืม อืมอืม
ซึ่งในการฟังเพลงแต่ว่าพออันเนี้ยเราเห็นด้วยตาด้วยจีรู้สึกว่ามันเพิ่มความอินในเพลง
ใช่
เพิ่มความ
ข้อมูล and tone
cozy ในบ้านเพิ่ม mood tone เพิ่มสิ่งต่างๆเยอะมากๆ แล้วก็บวกกับว่าที่เขามาพร้อมลำโพง 6 ตัวนะครับ แบบ 360 องศาเป็น
อืมใช่
Super Sound Performance จีลอง test เสียงแล้วชอบมาก แน่นมาก
ชอบมากตัวนี้ชอบใช่เบสเขาแบบนุ่มลึกมากนะคะ
ใช่ใช่
ตัวนี้เดี๋ยวให้ไปฟังเสียงค่ะ แต่ว่าก่อนฟังเสียงอยากจะบอกก่อนว่า ตัวนี้วัสดุยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือทำมาจากวัสดุรีไซเคิลเกือบทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามากกว่าด้วยซ้ำก็คือตัวนี้ตัวผ้ากับอลูมิเนียมเนี่ย 100% เลยรีไซเคิล
ครับ
แต่ว่าพลาสติกรีไซเคิล 85% ค่ะ
ซึ่งตัวนี้นะครับเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้เหมือนกันเลย 2 เครื่องเหมือนกัน ก็คือสลับกันเปิดเพลงได้เหมือนเดิม แล้วก็มาในราคา 12,900 บาท
12,900 นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือแนะนำให้อยู่ที่บ้านแหละ
ใช่แล้ว
เพราะว่าเขาไม่ได้เหมือน2ตัวก่อนที่ชาร์จแบตแล้วก็
ไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัว
ใช่ ไม่ได้เป็นแบตเตอรี่ในตัว ตัวนี้จะเป็นแบบเหมือน home decor ไปด้วยเสียบปลั๊กใช่
เสียบเพื่อใช้งาน ใช่แล้ว
เดี๋ยวให้ไปฟังเสียงกันค่ะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ Harman Kardon นะคะนับอะเรียกได้ว่าชอบเลย เพราะว่าอย่างที่บอกตอนแรกเลยอะที่สะดุดตาที่สุดเลยคือ
ชอบทุกรุ่น
branding เขามินิมอล
นับชอบตรงตัวโลโก้
นับชอบจริงๆนับชอบโลโก้ที่มินิมอลที่ทำให้เราแบบมันไม่ตะโกนอะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออมันมินิมอลจริงๆอะบอกไม่ถูกเนาะเออแล้วก็ด้วยตัวเท็กซ์ของเขาที่มันสวยด้วย
เข้าใจ แล้วก็สีต่างๆนะครับลำโพง Harman Kardon แต่ละตัวคือสามารถตกแต่งบ้านได้แบบง่าย เรียกว่าตกแต่งง่ายแล้วกัน คือแบบว่าไปวางตรงไหนมันก็ดูเป็น decor ไปหมด บวกกับที่นับส่วนตัวนับน่าจะชอบไอตัวพกพา
พกพา หนาวชอบตัวพกพา
เบาด้วย
มันตัวเล็กด้วย เบาด้วย พกไปไหนได้ง่าย
<laughs>
สีมินิมอล แล้วก็มันครบตรงที่ว่าก็2
ใช้งานได้นาน
device ได้เหมือนกัน ทำเป็น stereo sound ได้เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
นับก็เลยรู้สึกว่าสองตัวเนี้ยแบบนับชอบ
เออคือจีมองว่าถ้ามีเพื่อนนะครับ <laughs> ก็ซื้อกันคนละเครื่องเออแล้วเวลาไปก็พกไปคนละตัวจะได้ฟัง
<laughs> คนละตัว <laughs> ทำเป็น stereo sound ทั้งสอง
เออฟังแบบ stereo sound จีรู้สึกว่ามันแบบดีมากๆส่วนตัวที่เป็นกระเป๋าอ่ะจีรู้สึกว่ามันน้ำหนักสำหรับจีคือไม่ได้หนักมากอ่ะเราสามารถถือได้เพราะกระเป๋าเดินทางเราหนักกว่าอีกเวลาเราไปเที่ยวอะ
อัน อืม <laughs> เออ
เออมันก็ยังสามารถพกพาไปต่างจังหวัดได้ถ้าเรามีรถมี
ใช่เนาะจริงๆเอาขึ้นรถไปขับไปปราณบุรีเนาะปิกนิกหนึ่งหวังลำโพงซะหน่อยแน่นะ
เออ เออใช่แล้วมันก็ใช้งานต่อเนื่องได้ค่อนข้างนาน
อืม นานใช่ใช่ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายหรือว่าร้านค้าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวนะจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน
อืม อืม ครับผม
description ด้วยนะคะถ้าใครสนใจก็ลองกดเข้าไปดูก่อนได้ค่ะเผื่อจะมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรที่หลายๆคนอยากรู้นะคะ
ครับ ใช่แล้ว อืม ใช่ใช่
มีคอมเมนต์อะไรอยากถามถามลงมาได้เลยนะคะถ้าตอบได้จะตอบให้นะคะนี่ ชอบ
ไปลองเสียงจริงกันได้นะจริงๆแล้วถ้าใครอยากได้จริงว่าก็ไปลองดูก็ได้ไปลอง test ดูว่าแบบ
อืม
เสียงมันประมาณไหนหรือว่า lighting effect คืออะไรอะไรเงี้ยไปลองกดเล่นดู
อืมอืม นะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายหวังว่าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยไม่ค่อยได้พูดคำนี้เลยอะอย่าลืมกดแชร์
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เขาพูดกันตอนต้นปะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ